เสียงดังไปหรือเปล่าวะ แป๊บนึงทุกคน โอเค น่าจะประมาณนี้นะทุกคน กราบสวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมครับออร์แกนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมไอแมวนี่มาริโอนี้นะครับทุกคน ซึ่งคนที่ขอมาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เพื่อนผมครับ คุณสกายนะครับ ธนกิจนะครับ เล่นอันไหนอะทีนี้ อัน เป็นเกมแมวมาริโอนะทุกคน ออกไปดิ น่าจะเล่นด่านนี้นะ เพราะด่านนี้นี่ไม่น่าจะเป็นด่านปกติ ใช่ปะ น่าจะด่านนี้แหละ มา กดโดดทับ เอ้า อะไรของมัน เฮ้ย มันเกมเกรียน เกมเกรียนพูดง่ายๆก็คือเกมเกรียน มาดิ มาดิ นี่ นี่ มันดิเด็ก เฮ้ย เฮ้ย มีอย่างนี้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยว โอ๊ย เดี๋ยว ลืมเปิดหน้า แป๊บนึงนะทุกคน เปิดหน้าแป๊บ เห็นปะ เห็นเนาะ ทำไมมันชอบกล้องมันดูเอียงๆวะทุกคน ทำไมกล้องมันดูเอียงๆ ไม่เอียงแล้วนะทุกคน พอตาย คุณสกายเขา คือคุณสกายให้ผม ตรงนี้แล้วกันนะทุกคน โอ๊ย กูยังไม่ทำอะไรเลย ทำไมมันไม่ค่อยเห็นว่าตรงกลางได้ปะ ไว้ตรงริมนี้ น่าจะเห็นแล้วนะ เห็นนะ ยังเห็นยัง โอ้ย โน กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย กูตายไปลบห้าแล้ว โอเค รอด ตายตรงนี้แหละ โอเค รอด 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 กดเข้าได้ปะ เข้า เอาอะไร ฮะ ไม่คิดตัวอะไรอ่ะ ไม่คิดตัว โอ๊ย โอ๊ย ไอ้สัส กูยังไม่ได้ทำอะไรของกูเลย ตายอีกละ เออเนาะ เพื่อนกูนี่ก็หาทำ เล่นต่อ เล่นต่อ เพื่อนกูก็หาทำ อยากให้กูเล่นเกมอะไร ไอ้ชาติ มึงดูดิ สัส เพื่อนกันนะรักกันจริงๆ เพราะว่ากูยังไม่ ช่วยกูด้วย กลับมาแล้ว เฮ้ย ปึ๊บ อย่าไป ต้องรีบไป โอเค อุ้ย มีหัวใจเต็มเลย เนี่ยมันสภาพอย่างเงี้ย มึงดูดิ มึงดู มันสภาพอย่างเงี้ย มึงจะ กลับมาแล้ว เมื่อกี้ไม่ได้หัวร้อน พูดจริง เมื่อกี้ไม่ได้หัวร้อนนะทุกคน เมื่อกี้ภาพลวงตา เฮ้ย อย่าเล่นอย่างนี้ โอเค รอด เมื่อกี้เห็นกันใช่ไหม เออ เดี๋ยว ต้องรีบไป ต้องรีบไป โอเค โอ๊ย ไอ้การจับ อะไรนักหนา ที่มันเป็นเกมหัวร้อนเนี่ย นี่มันเรียกว่าเกมเกรียนนะทุกคน กูลืมไปเลย มันมีอันนั้นอยู่ เฮ้ย อย่า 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 เฮ้ย อย่าเข้ามาใกล้กู เฮ้ย โอเค แต่ดูนะว่าเพื่อนมันรักผมจริง โอ้ย โน เฮ้ย แปลกๆ นะ แปลกๆ นะทุกคน มันเดินแปลกๆ นะ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ถึง จะถึงเมื่อไหร่เนี่ย ปึ๊บ โอเค ตรงนั้นห้ามเหยียบตรงนั้น เฮ้ย ไอ้ โน วันเนี้ยไม่ถึงไหนหรอก ถึงแค่แถวๆ นี้แหละ เฮ้ย อ่ะ กูไม่ได้มองกล้องเลย เชียงเสร็จต้องตั้งใจแล้ว ต้องเสร็จต้องตั้งใจเยอะแล้วทุกคน ไอ้ อู้ มันมีการเด้ง <laughs> มีการเด้งกันด้วย มันตายอยู่ไอ้ตรงเนี้ย ทุกคนก็เห็นอยู่นะว่าใครหัวร้อน โอ้โห มีสองทางซะด้วย เย่ นี่แหละสภาพที่คนที่เปิดหน้า เฮ้ย เฮ้ย ตายนะ ตายนะ กูดูนะ เฮ้ย กูลืม กูลืม มันมีตรงนี้ด้วย ฮึบ ไม่แดกกูหรอก ตรงนี้น้องรีบไป รีบไปอะเฮ้ยตรงนี้จะโดนอะไรไหมเฮ้ยมันโดน มันลื่น เลยฟักทองนั่นคืออะไรวะ ตายไป21ครั้ง ไอสัตว์ เห็นชอบแค่โอ้ สวยก็ดูไว้ ผมว่านะ ไม่ไปถึงไหนแล้วคลิปเนี้ยคงไม่ได้ลงแล้ว ขอโทษนะที่ลงคลิปช้านะทุกคน อ่ะเฮ้ย ลืมไปว่ามันมีตรงนี้ด้วย เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วพุ่งไปเต็มกระยาน กูรอด อันนี้จะเป็นคลิปแรกนะครับที่ผมเปิดกล้องนะทุกคน เฮ้ยลืมไปลืมอู้ ตี ที่เดิมเลย ดีจริงๆที่เดิมเลย เฮ้ย คุณกาย ตั้งแต่ไอ้โบโซ่แล้วอยากให้กูเล่นเกมหัวร้อน อันนี้เกมเกรียน ดูสภาพดิ สภาพนี่เอาตัวไม่หรอก ไอเกมพังอู้กูยังไม่ได้ทันกระโดดอะไรเลย กูตายไป26ครั้ง ตอนนี้กูอัดไป7 นาทีเต็มแล้ว ไม่ได้เด็กไม่ได้เด็กอย่ามันโดด มึงเอาจริงเหรอ สัตว์ ผมก็ว่าอยู่ ว่าทำไมเพื่อนผมอยากให้ในเกมนี้สาเหตุอย่างนี้ไง มันอยากให้ผมเล่นเกมหัวร้อน บอกแล้ว FC ช่องนี้มันรักกันจริงๆสัตว์ อัดคลิปไปต้นแค่ก็จบไปแล้วไอ้สัตว์ ไม่ต้องมาอัดคลิปหัวร้อนเฮียโอ๊ยเดี๋ยว ทุกคนเห็นหลุมศพปะ อย่าบอกนะคือหลุมศพผมอะ ลองตาตรงนี้ดิมันจะมีหลุมศพโผล่เปล่าวะ หลุมศพกูจริงด้วย กูตายไป30ครั้งตรงนี้อยู่ได้ปะอยู่ได้อยู่ได้ไม่ค่อยเกลียดเท่าไหร่ ท่านเหรอ เดี๋ยว ได้โอ้ ว้า จ้า จ้า จ้าเฮ้ยเดี๋ยว อมยิ้มไม่น่ากินเลย ต้องเหยียบอย่างนี้หรือเปล่าแล้วเราก็ลองพุ่งไป ลองกินไหม อะไร ตัวอะไรเนี่ยวุ้ยวุ้ยวุ้ยเอาแล้ววุ้ยดีดเอากูตายตรงนั้นด้วยเหรอ กูกินอมยิ้มแล้วกูดีด ใช่ละมันดีดมาเลย เดี๋ยวผมต้องกินอมยิ้มก่อน มา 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 คราวนี้กูตี ตรงนี้กูจำได้ ตรงนี้กูจำได้เลยเว้ย ตรงนี้มันเกลียดกู นี่น่าจะผ่านไปประมาณ 800 ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยว อ่ะ ตาย สัตว์ ตายไป 33 ครั้ง นี่แหละเพื่อนแท้ พอ กูไม่เล่นแล้ว มาครั้งสุดท้าย ครั้งนี้ผมเอาจริงแล้วทุกคน ตายครั้งนี้ก็ไม่รู้จะพูดไงละ นี่แหละเพื่อนแท้ เขาเรียกว่าเพื่อนแท้ เขาเรียกว่าเพื่อนแท้ อุ้ย เกือบตาย เฮ้ย หมามีพลังเหนือธรรมชาติ เฮ้ย อย่า เฮ้ย อย่า พอ กูไม่เล่นแล้ว โอ้ มันยากจังวะ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะทุกคน ไม่เล่นแล้วนะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาเล่นกับใหม่ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อใหม่นะทุกคน บ๊ายบาย แค่นี้พอ โอ้ย ปวดหัว บ๊ายบาย